นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมที่น่าตกตะลึง วงกลมเรขาคณิตขนาดมหึมาที่ถูกแกะสลักอย่างสมบูรณ์แบบอยู่กลางทะเลทรายโกบีของจีน มันไม่ใช่แค่ภาพตัดต่อ แต่มองเห็นได้ชัดเจนบน Google Maps โครงสร้างเหล่านี้คืออะไร รหัสลับ หรืออะไรที่อันตรายกว่านั้น สถานที่นี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในเขต Dunhuang มณฑลกานซู ประเทศจีน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมทางทหารและอวกาศ สิ่งที่ทำให้มันแปลกคือความซับซ้อนของรูปแบบ โครงสร้างไม่ได้มีแค่วงกลมเดียว แต่เป็นชุดของวงกลมขนาดใหญ่ที่ซ้อนกัน คล้ายเป้าตาวัว และบางส่วนเป็นตารางกริดสี่เหลี่ยมที่เชื่อมโยงกันอย่างมีแบบแผน มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรหัสลับขนาดใหญ่ หรือแผนผังที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อจุดประสงค์บางอย่างที่สำคัญอย่างยิ่ง หลังจากการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านภาพถ่ายดาวเทียม ข้อสันนิษฐานที่น่าเชื่อถือที่สุดคือ โครงสร้างเหล่านี้คือ เป้าหมายสำหรับการทดสอบอาวุธทางทหารของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน พี แอล เอ วงกลมเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเป้าหมายอ้างอิงขนาดใหญ่สำหรับการทดสอบ ขีปนาวุธนำวิถี หรือการทิ้งระเบิดจากเครื่องบินรบ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายระยะไกล เป้าทดสอบเหล่านี้มีความซับซ้อนกว่าเป้าสอบเทียบธรรมดา อย่างในเนวาดา บ่งชี้ว่ามันอาจใช้จำลองสนามรบที่มีโครงสร้างซับซ้อน หรือเพื่อทดสอบระบบอาวุธที่มีเทคโนโลยีสูงขึ้น ถ้าคุณชอบการสำรวจความลึกลับและสิ่งแปลกประหลาดที่ซ่อนอยู่บนโลกของเราแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเดินทางค้นหาสถานที่ลึกลับ ในตอนต่อไปของเรา